ชัดเจนพี่สาวโกโก้ผู้จัดการส่วนตัวของไอซ์ปรีชญาเผยกระจ่างก่อนน้องสาวเสียมีอาการยังไง หลังมีเพจโยงเอี่ยวปมไซยาไนด์จากกรณีไอซ์ปรีชญาพงษ์ธนานิกรดาราสาวมีชื่อในคำสั่งซื้อไซยาไนด์จากแหล่งเดียวกับแอม สรารัตน์ผู้ต้องหาคดีวางยาฆาตกรรมโดยไอซ์ได้ออกมาเปิดใจว่าตนสั่งซื้อมาเพราะที่บ้านมีปัญหาของสัตว์เลื้อยคลานไม่รู้ว่าไซยาไนด์เป็นสารควบคุม พร้อมกับยืนยันว่าเป็นการซื้อครั้งแรกทั้งนี้มีคนบางกลุ่มตั้งข้อสังเกตไปถึงการเสียชีวิตของคุณโกโก้ผู้จัดการส่วนตัวของไอซ์ ที่เสียชีวิตไปวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้วยสาเหตุหัวใจวายเฉียบพลันล่าสุดคุณจิ๊กพี่สาวของคุณโกโก้ได้ออกมาเปิดเผยว่าก่อนที่คุณโกโก้จะเสียชีวิต คุณโกโก้เข้าโรงพยาบาลรักษาด้วยอาการน้ำเกินเพราะค่าไตสูง ซึ่งน้องมีโรคประจำตัวคือโรคกล้ามเนื้อหัวใจโต แต่การเสียชีวิตเกิดขึ้นภายหลังจากออกโรงพยาบาลมาประมาณ สองถึงสาม เดือน เกิดอาการวูบหมดสติไปซึ่งก็กระทันหันเหมือนกันโดยยืนยันในเบื้องต้นไม่ติดใจการเสียชีวิต นอกจากนี้คุณจิ๊กขอยืนยันว่าคุณโกโก้มีญาติในการจัดการงานโดยมีคุณปูประยาดูแลเรื่องดอกไม้ ส่วนไอซ์เป็นเจ้าภาพหนึ่งคืนโดยงานของคุณโกโก้ญาติเป็นผู้ดำเนินการ